เมื่อเร็วๆนี้ได้เกิดการล่มสลายของกาลอวกาศของหนึ่งในกาแล็กซี่ที่ห่างไกลที่สุดในจักรวาล กาแล็กซี่ดวงตาแรด นักวิทยาศาสตร์อวกาศกลุ่มหนึ่งได้บังเอิญเอาตัวประเมินผลพิเศษรวมเข้ากับเทอร์โมสแตทเสมือนเชิงอวกาศ ทำได้ไงเนี่ย เอาล่ะ พูดง่ายๆก็คือ มีคนใส่ time machine ซึ่งดูเหมือนรีโมททีวีใส่ใน teleport ซึ่งดูเหมือนเครื่องซักผ้า ดังนั้นความผิดปกติของปริภูมิเวลาหลายสิบครั้งได้ปรากฏขึ้นทั่วกาแล็กซี่ คุณคือหัวหน้าเผ่ารักษาความปลอดภัยของจักรวาล กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่มีหัวเป็นสุนัข ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างดี จะคอยตรวจสอบระเบียบในจักรวาล ขจัดปัญหาในจักรวาล และความผิดปกติในกาลอวกาศทุกประเภท ด้วยทีมของคุณตอนนี้คุณต้องจัดการกับผลที่ตามมาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ พรุ่งนี้และเมื่อวาน และปิด time machine teleport คุณเข้าไปในเรือ Star Poodle และออกเดินทางสู่อันตราย จุดแรกคือดาวเคราะห์อัพ ที่นั่นมีรูปแบบชีวิตที่ฉลาดและไม่ฉลาดเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ผู้คน สัตว์ และสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์อื่นๆทั้งหมดเคลื่อนที่ขึ้นเท่านั้น โดยขึ้นบันไดที่ไม่มีสิ้นสุด นั่นคือที่ที่สิ่งที่มาจากต่างดาวซึ่งมาจากเวลาและกาแล็กซี่อื่นปรากฏขึ้น คุณต้องหาสิ่งของหรือคนที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ให้เจอ ดูสิ มีหอยทากคลานไปตามบันไดเชือกนั่น มันเคลื่อนที่แนวนอน คุณวางหอยทากในขวดโหล คุณจะส่งมันกลับบ้านไปที่ดาวเคราะห์เมือก น่าแปลกที่หอยทากพูดได้ มันขอความช่วยเหลือจากคุณ สัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักได้ปรากฏตัวขึ้นบนดาวของมัน และตอนนี้มันทำให้ชาวดาวเมือกหวาดกลัว คุณตัดสินใจช่วยมันและบินไปยังดาวเคราะห์ของหอยทาก มีเพียงหอยทากและหนอนผีเสื้ออาศัยอยู่ที่นี่ ดาวเคราะห์ปกคลุมไปด้วยเมือกหนา คุณสามารถเห็นหอยทากตัวใหญ่ ตัวเล็ก และแม้แต่หอยทากหลายตัวที่มีขนาดเท่าตึกระฟ้า แต่ก็มีคนนอกในหมู่พวกมันด้วย ลองมองดูรอบๆให้ดี แล้วหาคนนอกที่แฝงกายเข้ามาให้เจอ ในบรรดาหอยทาก คุณสังเกตเห็นเปลือกของปูเสฉวนตัวใหญ่ มันดูเหมือนหอยทากตัวอื่น แต่มีก้ามปูคู่หนึ่งโผล่ออกมา คุณสร้างสนามพลังรอบๆปู แล้วย้ายมันไปยังยานของคุณ ภารกิจที่นี่จบลงแล้ว หอยทากรู้สึกขอบคุณคุณ ภารกิจต่อไปของคุณคือกอบกู้ดาวสเตอริเลียม นี่คือดาวเคราะห์ที่ปลอดเชื้อที่สุดในจักรวาล ไม่มีสิ่งสกปรก ไม่มีจุลินทรีย์ และไม่มีแบคทีเรีย ผู้อยู่อาศัยในดาวที่บริสุทธิ์และปลอดเชื้อนี่คือคริสตัลบินได้ที่มีตาเดียว พวกมันไม่สามารถพูดได้เนื่องจากไม่มีปาก แต่สื่อสารทางกระแสจิตแทน สมองของคุณได้รับสัญญาณจากพวกมัน คริสตัลเหล่านี้กำลังขอความช่วยเหลือ อุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังเข้าใกล้ดาวเคราะห์สเตอริเลียม และคุณต้องทำลายมัน คุณไม่สามารถลงจอดบนดาวนี้ได้เพราะคุณอาจจะนำจุลินทรีย์มาที่นี่ คุณเข้าใกล้ดาวเคราะห์น้อยและสแกนองค์ประกอบของมันแทน คุณพบว่าดาวเคราะห์น้อยมาที่นี่จากจักรวาลคู่ขนาน มันประกอบด้วยน้ำตาล คุณบอกคริสตัลว่าไม่ต้องกังวลและบินออกจากดาวเคราะห์น้อยโดยไม่ทำอะไรเลย แต่ทำไมคุณถึงแน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับสเตอริเลียมล่ะ ดาวเคราะห์น้อยน้ำตาลจะละลายและเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศของดาวในเวลาไม่กี่วินาที คุณพบว่ามีแขกจากอนาคตปรากฏตัวบนเอิร์ธเก้า เทคโนโลยีบนโลกใบนี้ยังไม่ได้รับการพัฒนา แม้แต่เครื่องจักรไอน้ำก็ยังไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้น ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจทำภารกิจของคุณอย่างลับๆ คุณมาถึงทุ่งและเห็นชาวไร่สามคน พวกเขาถือผักและเดินบนทุ่งที่ถูกไถ หนึ่งในนั้นคือเกษตรกรจากอนาคต แต่ว่าคนไหนล่ะ ดูสิ คนคนนั้นใช้ถุงพลาสติก คุณส่งเข้าไปช่วงเวลาของเขา แล้วกำลังจะบินออกไป แต่แล้วคุณกลับสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ ผู้คน สามพัน ล้านคนอาศัยอยู่บนเอิร์ธเก้าและทั้งหมดควรจะดูแตกต่างกันไป แต่ไม่รู้ทำไมทั้งหมดถึงดูเหมือนกัน คุณเห็นเกษตรกร สามพัน ล้านคนกำลังทำงานในทุ่งใหญ่เพียงแห่งเดียว คุณมีประสาทดมกลิ่นที่ทรงพลัง และคุณรู้สึกว่าผู้อยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาไม่มีกลิ่นอะไรเลย ดูเหล่าเกษตรกรพวกนี้ แล้วค้นหาว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาทั้งหมดเป็นโฮโลแกรม ชาวนาคนหนึ่งกระพริบได้ เห็นไหม แต่ทำไมถึงมีบางคนสร้างภาพลวงตาขนาดใหญ่นี้ขึ้นมากันล่ะ ในขณะนี้ ชาวนา ที่ดิน ต้นไม้ และหญ้าทั้งหมดเริ่มกระพริบได้ โลกทั้งใบรอบตัวคุณหายไป ตอนนี้คุณอยู่ในห้องสีขาวขนาดเล็ก ใบหน้าของคุณกลายเป็นมนุษย์ ปากของคุณถูกพันด้วยผ้าพันแผล คุณจึงพูดไม่ได้ ชุดอวกาศของคุณเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตสีเทา ประตูเปิดออกและชายร่างใหญ่ในเสื้อคลุมสีขาวก็เข้ามา เขายื่นไม้ถูพื้นและถังน้ำให้คุณ
ล้างห้องสา
เขาพูดแล้วเดินออกไป คุณจำไม่ได้ว่าคุณเป็นใครหรือมาที่นี่ได้อย่างไร คุณต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่น คุณต้องรู้ว่าคุณหน้าตาเป็นยังไง ในห้องนี้ไม่มีผิวแก้วกระจกและหน้าต่าง คุณจะรู้หน้าตาตัวเองได้ยังไง ดูน้ำในถังสิ มันจะแสดงภาพสะท้อนของคุณ คุณมองไปที่ผิวน้ำ หืม ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้ว ประตูเปิดออก คุณออกจากห้อง เดินไปตามทางเดินยาว พร้อมกับเจ้าหน้าที่คนเมื่อสักครู่ คุณเดินผ่านห้องที่มีคนใส่เสื้อสีเทานั่งอยู่ คุณเข้าไปในห้องอาหาร พ่อครัวเทน้ำให้คุณ แล้วแจกโดนัทสีชมพูให้คุณ
อาหารกลางวัน
เขากล่าว เจ้าหน้าที่ดึงผ้าพันแผลออกจากปากของคุณ คุณกัดโดนัท มันไม่มีรสชาติเลย ณ จุดนี้ คุณตระหนักว่าทุกสิ่งรอบตัวคุณคือภาพหลอน คุณอยู่บนดาวสเตอริเลียมภายใต้อิทธิพลกระแสจิตของผู้อยู่อาศัย แต่คุณรู้ได้อย่างไรล่ะ เมื่อคุณมองภาพสะท้อนในถัง คุณเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณ นั่นคือหน้าสุนัข ทุกอย่างสะอาดและปลอดเชื้อเกินไป และโดนัทก็ไม่มีรสชาติ เหล่าคริสตัลไม่รู้ว่ารสชาติคืออะไร พวกมันจึงสร้างมันออกมาไม่ได้ พวกมันต้องการศึกษาร่างกายของคุณเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง และทำลายกาแล็กซี่ คุณรู้แผนลับของพวกมันแล้ว แต่คุณจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร วิธีเดียวคือการใช้แบคทีเรียบางชนิด แต่คุณจะหาจุลินทรีย์จากดาวเคราะห์ที่ปลอดเชื้อได้จากที่ไหน ในขณะนี้คุณมองไปที่เจ้าหน้าที่และถ่มน้ำลายใส่เขา ความโกลาหลเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง พ่อครัวกรีดร้องและวิ่งหนีไป เสื้อของคุณหายไป คุณกลายเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยจักรวาลอีกครั้ง และหัวของคุณกลายเป็นสุนัข น้ำลายของคุณมีจุลินทรีย์ เมื่อคุณถ่มน้ำลายใส่คริสตัล คุณทำให้ทั้งดาวติดเชื้อ คุณออกจากสเตอริเลียมในช่วงที่จุลินทรีย์แพร่กระจายไปทั่วดาว คุณได้เจอกับทีมของคุณ และตอนนี้กำลังบินผ่านอวกาศ ทันใดนั้น คุณจับสัญญาณจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ชื่อเก็กตัม ดูเหมือนว่า Time Machine จะอยู่ที่นั่น ในขณะนี้ดาวเคราะห์กำลังร่วงลงไปในหลุมดำ คุณลงจอดบนเก็กตัม ท้องฟ้าค่อยๆ กลายเป็นสีดำ คุณสังเกตเห็นเครื่องซักผ้าที่ส่องแสงระยิบระยับ นี่ไง คุณต่อสายเคเบิลหลายเส้นเข้ากับเครื่องแล้วยกขึ้นบนยานของคุณ แรงโน้มถ่วงของหลุมดำกำลังเพิ่มขึ้น ยานของคุณไม่มีแรงพอที่จะออกไปจากที่นี่ คุณควรจะทำยังไงดี ใช้เครื่องซักผ้าสิ นี่เป็น teleport ที่สามารถพาคุณไปยังจุดใดก็ได้ในจักรวาล คุณอ่านคำแนะนำที่แนบมาอย่างรวดเร็ว และเปิดการตั้งค่า มันได้ผล เรือของคุณถูก teleport ไปยัง คุณลงจอดที่เก็กตัม ท้องฟ้าค่อยๆ กลายเป็นสีดำ คุณสังเกตเห็นเครื่องซักผ้าที่ส่องแสงระยิบระยับ นี่ไง คุณต่อสายเคเบิลหลายเส้นเข้ากับเครื่องแล้วยกขึ้นบนยานของคุณ แรงโน้มถ่วงของหลุมดำกำลังเพิ่มขึ้น ยานของคุณไม่มีแรงพอที่จะออกไปจากที่นี่ คุณควรจะทำยังไงดี ใช้เครื่องซักผ้าสิ นี่ยังเป็น teleport ที่สามารถพาคุณไปยังจุดใดก็ได้ในจักรวาล คุณอ่านคำแนะนำที่แนบมาอย่างรวดเร็ว และเปิดการตั้งค่า มันได้ผล เรือของคุณถูก teleport ไปยัง เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เห็นได้ชัดว่าคุณไม่ได้เปิดใช้งาน teleport แต่เป็น time machine ตอนนี้ คุณติดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง และสัมผัสประสบการณ์ร่วงลงไปในหลุมดำที่กลืนกินปริภูมิเวลาอย่างไม่รู้จบ คุณจะหนีจาก loop นี้ได้อย่างไร คุณเหวี่ยงเครื่องลงในหลุมดำ teleport เวลาถูกทำลาย คุณได้ช่วยจักรวาลไว้ แต่คุณยังคงร่วงลงไปในหลุมดำพร้อมกับดาวเคราะห์อยู่ หากจะออกไปจากมันต้องมีอะไรมาลาก ในตอนนี้ยานอวกาศสามลำเข้าสู่วงโคจรของเก็กตั้ม แต่ละลำปล่อยลำแสงความโน้มถ่วงที่สามารถลากคุณออกจากดาวเคราะห์ได้ ในบรรดายานทั้งสามลำนั้น มีเพียงลำเดียวที่เป็นมิตรและต้องการช่วยเหลือคุณจริงๆ คุณจะเลือกลำไหน เร็วเข้า หลุมดำกำลังจะกลืนกินคุณแล้ว ยานลำที่ดูเหมือนหอยทากนั้นต้องการช่วยเหลือคุณ ในตอนแรกคุณได้ช่วยดาวเคราะห์ของหอยทากจากปูยักษ์ไว้ ยานอวกาศขนาดใหญ่ดึงสตาร์พูเดิลของคุณออกจากแรงโน้มถ่วงที่หนักหน่วง คุณพบว่าตัวเองอยู่ในอวกาศโล่งและบินออกจากหลุมดำอย่างเร็วที่สุด จักรวาลปลอดภัยแล้ว ทีนี้ถึงเวลาดูคะแนนของคุณกันบ้าง ศูนย์ถึงสอง คะแนน บางทีคุณสามารถช่วยดาวเคราะห์สักดวงสองดวงได้ แต่การช่วยกาแล็กซี่หรือจักรวาลทั้งหมดยังยากเกินไปสำหรับคุณ สามถึงหก คะแนน ไม่เลว คุณสามารถปกป้องจักรวาลได้ แต่จากภัยคุกคามเล็กๆน้อยๆเท่านั้น บางครั้งคุณยังรู้สึกกลัวเกี่ยวกับอติภาวะนิยมจากปัญหาเกี่ยวกับอวกาศที่กำลังจะเกิดขึ้น เจ็ดถึงเก้า คะแนน คุณสมควรอยู่ในหน่วยรักษาความปลอดภัยจักรวาล แต่คุณต้องจำไว้ว่าคุณไม่สามารถกอบกู้โลกได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน สิบถึงสิบเอ็ด คะแนน จักรวาลต้องการคุณเสมอ มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถควบคุมปริภูมิเวลาและไขปริศนาอวกาศที่ยากที่สุดได้